สวัสดีค่ะ พามาติดตามอีกหนึ่งธุรกิจใน AEC Biz Plus Money 360 นะคะ หลาย ๆ ท่านค่ะแน่นอนว่าเป็น cake lover ชอบรับประทานเค้กไปชิมเค้กตามที่ต่าง ๆ ชิมแล้วก็จะมีร้านที่ถูกอกถูกใจ หลาย ๆ คนก็ไปเจอสูตรของเมืองไทย แต่ว่าวันนี้จะพามาเจอสูตรที่เป็นของนอกเลย แต่ว่าทำโดยผู้ประกอบการไทยที่ชื่นชอบแล้วก็มีประสบการณ์ตรงทางนี้นะคะ ต้อนรับกันเลยสำหรับ New York Cheesecake ซึ่งจริงแล้วคือบริษัท NYCC นะคะต้องบอกว่าอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็รสชาติยัง rich เข้มข้นเหมือนเดิมเลย พบกับตัวแทนเจ้าของร้านนะคะ คุณโอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโอ๊ตนี่เป็นคนที่ดูแลร้านนี้มา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็คือบริหารจัดการดูแลรู้รสรู้สูตร รู้ขั้นตอนทุกอย่างเลย เป็น manager ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
อีกในขาหนึ่งก็เป็นหลานของคุณเจ้าของเลยนะคะก็คือคุณป้าคุณโอ๊ตใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ ใช่ครับผม
คุณป้านี่แปลว่าต้องชื่นชอบเค้กมาก
ใช่ครับคือคุณป้า ก็ชอบทานด้วยแล้วก็ชอบซื้อมาฝากด้วยก็เลยเป็นเหมือนเป็นที่มาของร้านนี้เลยก็คือซื้อมาจากเมืองนอกมาฝากบ่อยๆอะไรเงี้ยคนเริ่มชอบ
อา ค่ะ ค่ะ โอ้ซื้อเค้กมาจากเมืองนอกนี่ต้องชอบจริงๆนะ <chuckles>
ใช่ใช่ครับก็คือปกติเขาจะอาศัยอยู่ที่เมืองนอก
อ๋อค่ะ
แล้วนานๆก็จะกลับมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเอาเค้กติดไม้ติดมือมาฝาก
อ๋อ อ๋อค่ะ
คนก็เริ่มชื่นชอบทานบ่อยก็เลยแบบเกิดความคิดแบบเอ๊ะเปิดร้านเลยดีไหมอะไรอย่างงี้
อานะคะทีนี้คุณป้าปัจจุบันอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
ครับผม อยู่ที่เมืองนอกครับแต่ว่าจะให้คุณป้าอีกคนก็คือน้องสาวของเขานะครับเป็นผู้ดูแลอยู่ที่ประเทศไทย
อา ค่ะคือเปิดเสียเองเลยแล้วก็มีคนดูแลอยู่แถวนี้
ใช่ ใช่ครับผม
ขึ้นชื่อว่าเป็นนิวยอร์กชีสเค้กไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะความที่คนมารับประทานมันต้องจี๊ดในแง่ที่ว่ามันเข้มข้นมากมัน rich มากทั้งนมทั้งเนยนี่คือกินครั้งเดียวก็จำได้เลย
ครับ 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 ใช่ครับ
สำหรับนิวยอร์กชีสเค้กสรรพคุณแบบนี้นี่ยังทำอยู่ตลอดเวลาไหมคะ
ครับ ยังเหมือนเดิมครับก็ยังคงความเป็นนิวยอร์กชีสเค้กอยู่ ก็ยังใช้ชีสที่มีคุณภาพดีครับ
อา
นมเนยทุกอย่างอะไรเงี้ยล้วนแล้วแต่แบบว่าใช้คุณภาพดีบาง
ค่ะ
วัตถุดิบบางตัวเราก็ยังนำเข้าอยู่แต่ตัวไหนที่เราสามารถซื้อในประเทศไทยได้เราก็ใช้เพราะฉะนั้นความเป็นนิวยอร์กชีสเค้กแต่เดิมเนี่ยก็ยังคงอยู่แน่นอนครับไม่หายไปไหน
อ๋อ ค่ะ ค่ะคือความเข้มข้นที่เขาเข้มข้นมากแล้ววัตถุดิบบางตัวก็แน่นอนว่าเมืองนอกเขาผลิตใช่ไหมคะเขาก็ทำให้รสเขามันแบบถึงเครื่องได้ในเมื่อเราเหมือนกับออร์เดอร์เข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยแน่นอนต้องทำให้คุณภาพดูดีตอนนี้เราก็มีการประยุกต์ด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็มีในส่วนของอย่างเช่นเราแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยจะชิ้นใหญ่
ค่ะ อืมชิ้นใหญ่
ค่อนข้างใหญ่แบบว่าเป็นก้อนใหญ่มากเลยตอนนี้เราก็ประยุกต์มาทำให้ชิ้นมันเล็กลงเหลือเป็นแบบ
ใหญ่มาก ค่ะ
size mini แบบคนทานคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยครับมีก้อนเล็กๆเหมือนคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะเออ จำได้ว่าแต่ก่อนมากินแล้วต้องหิ้วกลับบ้าน <chuckles> เพราะชิ้นใหญ่จริงๆแล้วความที่เขา rich เข้มข้นมันต้องค่อยๆทานค่ะ
ใช่ครับทานคนเดียวไม่หมดแน่นอน <chuckles> ครับผม ครับผมใช่ครับ
ค่อยๆทานนะไม่งั้นแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเต็มที่เกินไป
ครับผม ครับ
นะคะอันนี้ก็คือนิวยอร์กชีสเค้กในตำนานเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
มาอยู่ในเมืองไทยก็รสชาตินี่ไม่ได้น้อยไม่ได้แตกต่างกันเลยมาจากความรักคุณป้าให้คุณโอ๊ตช่วยดูแล
ครับ ใช่ครับผม
สิ่งต่างๆภายในร้าน
ก็ดูแลมานานมากตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ
มากี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ6ปีแล้วครับผม
6ปีแล้วสำหรับนิวยอร์กชีสเค้กสาขานี้นะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ทุกวันนี้อะเล่าให้ฟัง
ทุกวันนี้ก็ เริ่มผลิตเองเราก็มีการขายส่งอะไรอย่างเงี้ยครับมีการลูกค้าซื้อเพื่อไปเปิดร้าน
อืม
cake กาแฟก็เราก็ส่ง
อ๋อค่ะ
cake ไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เป็นราคาขายส่งอะไรอย่างงี้สำหรับผู้ที่แบบอยากจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้คือเราก็ขยายไลน์มาทางนี้
ครับผม
มาเป็นเบื้องหลังในแง่ที่ว่าเราส่งวัตถุดิบนะคะส่งผลิตภัณฑ์ไปให้ร้านต่างๆที่เขาอยากจะเปิดร้านมีหน้าร้านแต่เขาอยากมี
อาใช่ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
cake พรีเมียม
ครับผม
อืมราคาส่งด้วย
ใช่ครับผมแล้วเป็นราคาส่งที่จะถูกกว่าหน้าร้านค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับแบบผู้ที่อยากไปเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะถ้าว่ากันด้วยคุณภาพด้วยราคาด้วยชื่อชั้นแล้วเนี่ยคุณโอ๊ตคิดว่าราคาปกติของ
ครับ
New York Cheesecake ที่ขายในร้านเนี่ยเราถือว่าสูงกว่าตลาดหรือว่าทั่วไปคะ
ครับ คนจะมองว่าราคา cake ร้านเราแบบเหมือนแบบชิ้นละ200อะไรเงี้ยค่อนข้างสูงแต่จริงๆแล้วถ้าดูจากขนาดของชิ้นแล้ว
อืม
กับร้านทั่วๆไปที่เขาขายอย่างเช่นชิ้นละ100กว่าบาทกับขนาดของเราซึ่งผมว่าของเราไม่แพงนะครับ
ค่ะ อะฮะ
เพียงแต่ว่าของเราแบบชิ้นค่อนข้างใหญ่บางคนอาจจะทานรู้สึกแบบโอ้ทานคนเดียวไม่หมดแล้วรู้สึกเสียดายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนมุมมองได้นะคะคือตอนนี้เขาบอกว่าเขาราคาสูงเพราะมันก็ชิ้นใหญ่แต่ตอนนี้มันก็มีขยับมาเป็นไซซ์ที่มันมินิ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ไซซ์เล็กก็มีใช่ครับผม
มินิมากขึ้นราคามันก็จะ drop ลงมาแล้ว
ใช่แล้วครับผม
นะคะแล้วก็ซื้อรับประทานคนเดียวได้นะคะใครๆก็ต้องชอบอยู่แล้วสำหรับเรื่องของ
ครับ
cake นะคะเทรนด์ของ
ครับ
cake นี่กับเมืองไทยโดยเฉพาะ cake ที่มัน
อืม ครับ
rich มันยังคงต่อเนื่องตอบรับดีหรือว่ามันมีผลุบโผล่บ้างบางเวลา
ครับ ก็ยังดีอยู่นะครับคนก็ยังชื่นชอบอยู่เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งไปเปิดเดือนที่แล้วเพิ่งไปเปิดที่สาขาราชพฤกษ์
ค่ะ
กระแสตอบรับดีมากคือแบบ
โอ้โฮ
ขายดีมากครับขายดีมากที่ราชพฤกษ์คือ
เออ
อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมาผมก็ไปช่วยที่ร้านนู้น
อะฮะ
ผมไม่ได้หยุดเลยครับลูกค้าเข้าตลอดเลยอะไรอย่างงี้ก็ตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันว่าเราจะแบบ คนจะหมดความนิยมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยแบบคนยังแบบ ยังชื่นชอบอยู่ยังอยากที่จะทานอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะบางครั้งคนเมืองเห็นในเมืองอะมันก็กลายเป็นของที่เราเห็นทุกวันมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาเขาไปชานเมืองทีหนึ่งเนี่ยเหมือนคนชานเมืองตอบรับมากเขาคิดถึงเขาอยากลอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมใช่ที่ราชพฤกษ์นี่ต้องบอกว่าเหมือนชานเมืองแต่ว่าหมู่บ้านเยอะมาก
ใช่ไหมคะ หมู่บ้านเยอะมากกำลังซื้ออู้ฟู่เลย
ใช่ครับโอ้โฮแบบ ใช่ใช่ครับก็คือเหมือนแบบว่าตอบโจทย์กับของเราได้พอดีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราได้ตรงพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็คือเป็นระดับที่เป็นครอบครัว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาทีก็มีกำลังซื้อกำลังจ่ายนะคะ
ถูกต้องครับ
อาจจะไม่ได้เหมาะกับออฟฟิศที่มีระยะเวลาทานสั้นๆใช่ไหมคะ
อาครับผม
อา
ใช่ครับอย่างออฟฟิศอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีการไปออกบูธตาม
ออกบูธ
สุขุมวิทสีลมหรือตามห้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อา เข้าใจค่ะ
พนักงานออฟฟิศก็ชอบมากชอบมาซื้อเยอะมากบอกอุ๊ยเนี่ยจำได้เคยมาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าอย่างที่เรามีสาขาไม่เยอะลูกค้าจะค่อนข้างเดินทางมาลำบากบ้างอยู่ไกลบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเรามีการออกบูธไปตามห้างต่างๆคือคนก็แบบรู้จักเราจำเราได้ซื้อแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ อา ค่ะตอนนี้ยังไปออกบูธเรื่อยๆไหมคะ
ใช่ครับก็ยังมีเรื่อยๆครับมี
อ๋อคุณโอ๊ตก็นำทีมไปเองเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีดง cake ไปประชันกันแบบโอ้โฮ
โอ้ใช่ครับประมาณ20-30ร้านนี่คือต้องบอกของหวานนี่คนที่ชื่นชอบนี่แบบผมไปเดินผมยังรู้สึกแบบโอ้แบบมีร้าน cake แล้วทำให้เราได้รู้จักร้าน cake อื่นๆด้วยจริงๆแล้ว เราไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูกันเรามองว่าแบบเฮ้ยเรามาช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับสนุกมากคือเวลาไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วก็ตอบรับดีกันทุกครั้งเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะคิดว่าทำไมคนไทยชอบทาน cake ล่ะคะ
คนไทยชอบทาน cake ผมว่าอาจจะเป็นเพราะคนไทยจริงๆแล้วเนี่ยชอบของหวานมาตั้งแต่อดีตอยู่แล้วแหละเพราะอย่างขนมหวานในอดีตของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างหวานอย่างทองหยิบทองหยอดเนี่ย
อืม อืม อาใช่ค่ะ
แน่นอนคือแบบชอบมานานแล้วเพียงแต่ว่าพอมาเป็น cake เนี่ยสีสันหน้าตามันดูสวยขึ้นดูแบบ อย่างผู้หญิงเนี่ยชอบแบบจุ๊กจิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบคนชอบทานอะไร
ค่ะเห็นคุณโอ๊ตนะคะตอนเปิดประตูเข้ามาก็จะวุ่นวายยุ่งมากเพราะว่าดูแล
ครับ
ร้านค่อนข้างจะเต็มที่อยู่นะคะแล้วก็มี
ครับผม
น้องๆช่วยอยู่บ้างนะคะ
ครับ
ขั้นตอนของร้านมาถึงเราคิดว่าเราต้องบริหารจัดการอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ
อย่างแรกเราก็คงต้องดูเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับก็คือหมายถึงว่าอย่างตอนเก็บตอนกลางคืนตอนเช้ามาคุณภาพเป็นยังไงยังใช้ได้อยู่ไหมก็ต้องดูตรวจสอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เตรียมของที่จะขายในวันนี้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้แบบว่าสะอาดอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อง
อืม อ๋อค่ะ อืม
ที่นั่งลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย
ค่ะคือจริงๆที่มองคุณโอ๊ตแล้วก็แอบอมยิ้มเพราะว่าเห็นเป็นคนที่แบบว่าดูต้องบอกว่าดูแข็งแกร่ง <laughs> ดูเข้มแข็ง
<laughs> ดูสมบูรณ์อะไรอย่างงี้
<laughs> ดูเหมือนกับว่าเออไม่น่าจะเข้ากับธุรกิจการดูแล cake ของหวานอะไรเงี้ยจัดการแต่ว่ามืออาชีพมากนะคะคุณมาถึงนี่ยุ่งแบบมือเป็นระวิงเลย
อ๋อครับ ครับ ครับครับ ครับผมใช้ก็ อย่างที่ร้านเนี่ยก็มีของขายเยอะมีทั้งเป็นแซนด์วิชด้วยมีทั้ง
อามี
cake ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีแซนด์วิชด้วย
ใช่ครับของพวกนี้บางทีก็เป็นของสดต้องแบบเราต้องคอยดูแลอยู่เสมออย่าง cake เนี่ย cake ของเราก็ต้องดูแลอย่างเช่นต้องอยู่ในอุณหภูมิเท่านี้ต้องอะไรอย่างงี้ทีนี้เรื่องกาแฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันจะต้องแบบได้ตามมาตรฐานเป๊ะๆตามที่เราแบบคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแต่นอกเหนือจาก cake หรือว่าตัวของเบอร์เกอร์หรือแซนด์วิชที่เขาบอกว่าเขา
ครับครับ
original มากๆเหมือนมาจากต่างประเทศเนี่ยแล้วมีขายเครื่องดื่มเยอะแยะเลยดูในกระดานนี่เพียบเลยนะคะ
ครับ อา เครื่องดื่มก็จะมีพวกกาแฟสดนะครับแล้วก็จะมี พวกนมช็อกโกแลตโกโก้มิลค์เชกมีมิลค์เชกเบคอนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นสูตรอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างกาแฟก็จะออกสไตล์อเมริกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบที่เป็นแบบไทยๆบ้างสำหรับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังไงกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็ยังเป็นคนไทยอยู่ดีนะครับก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายให้เลือกครับผม
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมีทั้งสมูททีมีทั้ง Indian โซดา
ใช่ครับ อาครับผม
กาแฟอเมริกันกับกาแฟไทยกลิ่นอายมันต่างกันยังไงคะ
อย่างต้องบอกว่าอย่าง คนอเมริกันจะทานเป็นกาแฟดำ coffee อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเคยอาจจะเคยไปนิวยอร์กมาจะเห็นว่าคนที่นิวยอร์กเนี่ยทานกาแฟ
อา ค่ะ
ค่อนข้างเยอะทานต้องแบบเหมือนเป็นอาหารหลักเลยตื่นมาตอนเช้าต้องทานเลย
ใช่ วันหนึ่ง4แก้วนะคะค่ะ
ใช่ใช่ครับก็เป็นกาแฟดำอะไรอย่างงี้ที่ร้านเราก็มีสไตล์แบบนั้นด้วย
อืม ค่ะนะคะของคนไทยก็แน่นอนชอบอะไรครีมๆหน่อย
ครับผม ครับใช่ใช่ครับ
มีกลิ่นนมอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เมนูร้อนหรือเย็นถึงขายดีคะสำหรับ NewYorkCheeseCake
ก็จะเป็นเมนูเย็นนะครับพวกเครื่องดื่มเย็นเพราะว่าคนไทยจะทานเครื่องดื่มเย็นไม่ทานเครื่องดื่มร้อนแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาจะทานกาแฟร้อนเขาไม่ทานกาแฟเย็น
อ๋อค่ะ อ๋อ
จะมีแค่ในประเทศไทยเนี่ยครับที่มีกาแฟเย็น <chuckles> เพราะฉะนั้นแบบว่าคนไทยก็จะทานกาแฟเย็นเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออนะคะก็น่าสนใจนะเออเป็นธรรมชาติที่มันแตกต่างกันความชอบของคนคล้ายๆกันแต่ว่าสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
บ้านเราเมืองร้อน
ถูกต้องครับต้องทานของเย็น
<chuckles> คนชอบทานของเย็นนะคะบ้านฝรั่งเมืองหนาวก็ชอบทานแต่ของร้อนๆนะคะ
ใช่ครับ ถูกถูกครับ
นิวยอร์กชีสเค้กเห็นมีเป็นแบบสีดำๆด้วย
เออเป็น
มี
cake ใช่ไหมครับก็จะเป็น
เป็น cake มีช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตหลายตัวครับมีทั้ง
แบบ dark ก็มี
เป็นมูสช็อกโกแลตครับเป็น dark choc ก็จะออกขมนิดๆแล้วก็มีทั้งเป็นชีสด้วยเป็นช็อกโกแลตชีสเค้กนะครับมีช็อกโกแลต
อืม ค่ะ
fudge ที่ออกหวานๆหน่อยก็คืออย่างต่างชาติคนฝรั่งเวลาทานเค้กหวานเนี่ยก็จะหวานเลย
อืม
หวานแบบหวานไปเลยอะครับเหมือนช็อกโกแลต
อา
fudge layer ตัวนี้ก็จะออกหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะ
แรกๆมาก็จะหวานมากแต่ว่าตอนหลังๆคนไทยแบบทานไม่ได้มันหวานเกินไปก็ปรับสูตรลงมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะทุกวันนี้นี่คือทาง New York Cheesecake ก็อย่างที่เราทราบคือทำเค้กเอง
ครับ ใช่ครับ
นะคะขั้นตอนต่างๆมันต้องละมุนละไมมันต้องมีปริมาณต้องกะให้ได้วันนี้ขายไม่หมดอย่างนี้เก็บได้นานไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ถ้าเป็นเค้กของเราคือเราใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีมีคุณภาพสามารถเก็บไว้ในช่อง freeze นะครับ frozen เนี่ยครับได้ประมาณ6เดือน
โอ้โฮ แล้วสมมุติ
ก็คือสำหรับแบบว่าขายส่งได้เลยก็คือสมมติว่าถ้าลูกค้าต้องการจะรับเค้กไปขายไม่ต้องกลัวว่าแบบรับไปจะเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องเสียเลย อ๋อสมมุติถ้ามันอยู่ใน freeze ปุ๊บเอาออกมาเราก็คือมาเปิดไมโครเวฟแบบทำละลาย
frozen ใช่ครับผม อาครับหรือเนี่ยอย่างด้านบนเราจะวางไว้เพื่อให้อุณหภูมิปกติห้องเพื่อให้เค้กมันนิ่มตัวของมันเอง
มัน อ๋อค่ะสักพัก
แล้วเราก็ถึงจะตัดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสักพักเขาก็จะนิ่ม
ใช่ครับผม
อ๋อโอ้โฮดีจังเลยอะค่ะอย่างงี้น่าจะส่งไปขาย AEC ได้นะคะ
ได้ครับ
<chuckles> 6เดือน7 เดือนนี่ยังไม่เสียเนี่ยนะคะมองการขยายตลาดไปทางโซนต่างประเทศบ้างไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ก็มีอยู่นะครับอย่างถ้าตอนนี้ AEC อะไรอย่างงี้ก็มีอยู่ก็มีผู้ ต้องการติดต่อไปขายอย่างเช่นเวียดนามมาเลเซียพม่าอย่างเงี้ยก็เริ่มมีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็ส่งไปที่เชียงใหม่ด้วยอย่างที่เชียงใหม่ก็มีคนติดต่อจะไปพม่าอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเริ่มการขยายธุรกิจออกไป
ค่ะ อา ค่ะ ก็เป็นในลักษณะของการที่เขามารับเค้กเราไปวางก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็ให้รู้ว่านี่เป็นที่มาจากนิวยอร์กชีสเค้กนะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างชื่อไปนะคะ
ครับครับผม
กลัวคุณโอ๊ตจะทำไม่ไหวน่ะสิ
<chuckles>
<chuckles> เพราะว่าสมมุติถ้าลูกค้าติดปากขึ้นมานี่เขาก็ชอบเขาก็มากันเรื่อยๆนะคะ
ครับ ใช่ครับผมก็พอดีว่าธุรกิจเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆเราก็แบบเราทำไม่ถึงขนาดแบบว่าใหญ่โตมากมายก็คือทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่แบบเรามีเพราะว่าอย่างคนที่ทำอยู่ในบริษัทหรือธุรกิจอันนี้ก็เป็นญาติกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่น้องกันช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเล็กๆค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดถ้ามองดูในเชิงของธุรกิจการดูแลจัดการคุณโอ๊ตเคยเจอมาบ้างไหมคะแล้วมันคืออะไรกำลังซื้อหดบ้างไหมในบางช่วง
ครับ ครับ ก็มีนะครับมีอย่างช่วงต้องบอกย้อนไปเมื่อปี ก่อนหน้านั้นก่อนปี54ครับคือร้านเราขายลูกค้าแบบเยอะมากแน่นมากแบบโอ้ขายวันหนึ่งแบบแทบไม่มีเวลาทานข้าวเลยแต่หลังจากปี54ที่น้ำท่วมกรุงเทพอะไรอย่างงี้หายหมดเลยครับลูกค้าแบบค่อนข้างเงียบลงอะไรเงี้ย
ก็คือเบาลง
ใช่ครับอาจจะเป็นวิกฤตหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจแต่เหมือนลูกค้าแบบว่ากำลังซื้อจะน้อยลงไปนะครับก็จะเป็นช่วงนั้น
อืม ค่ะ ทีนี้ช่วงที่ลูกค้าเข้าน้อยหน่อยเรามีการปรับตัวยังไงคะออกบูธมากขึ้นไหม
ครับ อาใช่ครับก็คืออย่างเช่นลูกค้ามาที่ร้านน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการแบบว่าออกบูธบางทีบางครั้งปกติเราอาจจะออกแค่
อา
ครั้งหนึ่งออกแค่ที่เดียวแต่บางทีเราออกสองครั้งสองที่เลยพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแยก
ค่ะ
กันไปออกอะไรอย่างเงี้ยก็มันเหมือนว่าเราก็ต้องพยายามนำเสนอสินค้าเราสู่ผู้บริโภคให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะทีนี้สำหรับการที่บอกว่าจะขาย cake ในราคาส่งpartner
ครับ
มาติดต่อเราเยอะหรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับอย่างที่บอกว่ามีที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็มีเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วก็มีเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติก็มาอยากจะเป็น
อา
dealer เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบเปิดร้าน cake ไว้ติดต่อ
ครับผม
NewYorkCheeseCake ได้นะคะสาขา CDC หรือเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ได้
ได้ครับ นิวยอร์กชีส cake นะครับร้านจะอยู่ที่ CDC Crystal Design Center นะครับผมเบอร์ติดต่อนะครับ02-102-2065นะครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้นะครับผม
ค่ะหรือในเวลาปกติเปิดถึงกี่โมงคะ
เปิดถึง3ทุ่มนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จะถึง4ทุ่มเปิดตั้งแต่10โมงครึ่ง
อ๋อ 10:30เพราะฉะนั้นลูกค้าน่าจะมาเยอะช่วงเย็นๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับช่วงเย็นๆประมาณสัก6โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยลูกค้าจะแบบเยอะมาก
เย็นๆไปแล้วนะคะ ค่ะลองมาติดตามกันได้นะคะ
คุ้มมากครับคุ้มมาก
cake เนี่ยคือสาขาน้อยอยู่แล้วหากินยากอยู่แล้วแล้วของเขาพรีเมียมจริงๆถ้าลองดูแล้วอาจจะลืมที่อื่นก็ได้นะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
<laughs> ลองติดตามสำหรับคนที่ชื่นชอบความพรีเมียมความ
ครับผม
rich จริงๆนะคะก็ที่
ครับ
New York Cheesecake ขอบคุณคุณโอ๊ตมากค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะนี่คือเรื่องราวของอีกหนึ่งร้าน cake ที่อยากจะฝากกันไว้นะคะฝีมือคนไทยถึงแม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยเป็นเชิงของเมืองนอกมีวัตถุดิบนำเข้าจากเมืองนอกนั่นก็คือเพื่อพยุงคุณภาพให้ดูดีเสมออร่อยเสมอนะคะแต่ว่าการันตีค่ะว่านี่คือธุรกิจคนไทยแท้แน่นอนนะคะกลับไปสู่ Money360 ค่ะ